สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ PB CACTUS Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะปาก็มีงานคือจะทำการเปลี่ยนกระถางแมมเลนต้านะคะ ทีนี้ปาก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเคยมีหลายคนสอบถามมาเกี่ยวกับระบบรากอีกแล้วนะคะ ของเจ้าแมมเลนต้านะคะว่า ไม้เมล็ดรากแบบนี้ ไม้หน่อรากแบบนี้นะคะเอ่ออันนี้ปาปาเปลี่ยนมาหลายกระถางแล้วนะ เปลี่ยนมาประมาณสามสิบต้นและก็จะมีขนาดเล็กใหญ่คละคละกันแต่ว่า เอ่อทุกทุกอันนะคะเขาปลูกมาพร้อมกัน แต่ว่าเขาโตต่างกันนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนกระถางก็จะเปลี่ยนรอบเดียวกันหมด ทีนี้ปาก็ถอดกระถางหลายๆต้นเนี่ย ปาก็สังเกตดูระบบรากนะคะว่า มันมีความเหมือนแล้วก็แตกต่างกันยังไงในกรณีที่ไม้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ ทีนี้มันจะมีสองกรณีค่ะ กรณีแรกก็คือต้นไม้ที่เล็กๆแกรนๆแบบอย่างนี้นะคะ กับกรณีที่สองคือต้นไม้ที่ใหญ่เหมือนโตตามเกณฑ์ ประมาณแบบนี้ อันนี้ปาถอดออกมาแล้วนะ สองต้นนี้รุ่นเดียวกันไม้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ ต้นอันเนี้ยโตตามเกณฑ์ ระบบรากเขาจะประมาณนี้คือ หลายคนถามว่ามีรากแก้วไหมก็มี แต่ว่ารากแก้วจะเป็น อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ มันจะเป็นเส้นประมาณอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากอะ่ะ ส่วน ต้นที่มันดูแกรนๆน่ะ คือรากใหญ่เวอร์วังมาก เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นที่แบบ ดูมีความแกรนนิดนึง แต่อันเนี้ยรุ่นเดียวกัน อันเนี้ยรุ่นเดียวกัน อันนี้รุ่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ว่าระบบรากเขาต่างกันเลย ทีนี้ปาก็เลยมาคิดว่ามันอาจจะคล้ายๆกับกรณีของพวกโลโฟฟอร่าค่ะ ที่ระบบรากเขาต่างกันหรือเปล่าอันเนี้ยเออ คลิปนี้ทำมาเราไม่ได้จะแบบโชะว่าอันนี้ผิดโชะว่าอันนี้ถูกแต่ว่าเราจะมา discuss กันมา วิเคราะห์กันหรือว่ามาพูดคุยกันนะคะ และทีนี้อ่าเดี๋ยวป้าจะถอดกระถางให้ดูนะคะสำหรับแมมแมมเลนต้าที่มันดูแกรนๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวถอดกันสดๆเลยนะว่าระบบรากเขาจะประมาณไหนค่ะ อาจจะไม่ได้ล้างรากให้ดูนะคะ เพราะปกติปาจะไม่ค่อยล้างนะ เพราะว่าไม้มันฟื้นช้านะคะ จะดีดดินออกให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูกันว่ารากเขาประมาณไหน นี่ อันนี้คือต้นที่มีความแกรนๆ สังเกตว่า ราก รากแก้วก็มีนะ ค่อนข้างใหญ่ นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้เท่าอันนี้นะ อันนี้คือใหญ่เบิ่ม และอันนี้คือหัวขนาดเท่ากัน แต่อันนี้รากแก้วก็มีแหละประมาณเดียวกัน แต่ว่ารากฝอยเขาเยอะแล้วก็ตัดออกได้นะคะ สมมติว่าถ้าเราถ้าเราเอารากฝอยเขาออกแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นรากแก้วประมาณนี้ นี่ รากแก้วก็มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เท่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับต้นที่ใหญ่นิดนึงนะคะ ว่ามันต่างกันแค่ไหน ต้นนี้คือต้นที่สวยโอเค โตตามเกณฑ์ไม้เมล็ดนะคะ นี่ ดูเผินๆนะคะ รากน้อยมาก แล้วก็รากแก้วยังเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ก็แอบเห็นนิดนึง มันอาจจะเปียกๆนิดนี่นะคะ ตรงนิ้วปลาชี้อยู่นะคะ ก็ประมาณนี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นปลาคิดว่ามันมันฟันธงไม่ได้นะว่าอันไหนมันโชะเมล็ด อันไหนโชะ อันนี้ไม่เมล็ด อันนี้เมล็ดปลอม อันนี้เมล็ดจริงนะคะ ก็มันก็ประมาณนี้แหละ ปลาขึ้น ปลาคิดว่ามันขึ้นอยู่กับ การโตนะคะว่าต้นนี้ในในอายุเท่ากันเนี่ยปลูกมาพร้อมกัน เขาโตต่างกันนะ เหมือนกับในกรณีโลโฟที่บางต้นน่ะมันโตที่หัว หัวมันใหญ่ขึ้น บางต้นมันโตที่ราก รากมันสะสมอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต่างกันประมาณนี้ ก็ผิดถูกยังไงคอมเมนต์กันได้นะคะ อันนี้เรามาหาความเห็นกัน เดี๋ยวป้าจะเอาเอาโลโฟมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ มาแล้วนะคะ อันนี้ในกรณีของโลโฟฟอร่านะคะ ที่ขึ้นชื่อว่ารากใหญ่เป็นโสมอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการสองต้นนี้ขนาดต่างกันนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกัน เห็นแล้วอย่าอึ้งนะ นี่นะคะ อันนี้คือรากใหญ่เป็นโสมของจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่กันว่ารากเขาจะใหญ่เท่าต้นเล็กหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือรากต้นต้นโตมันก็ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่เท่าต้นเล็กนะ อันนี้ปาก็จะบอกว่าแบบประมาณว่าจริงๆอ่ะไม้ที่ต้นใหญ่อ่ะมันไม่จำเป็นว่ารากจะต้องใหญ่หรืออะไรแบบนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาสะสมอาหารแล้วไปปล่อยส่วนไหนมากกว่าในความคิดของปานะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ อย่างกรณีของหกต้นเนี่ยนะคะ มันเป็นไม้เมล็ดรุ่นเดียวกันหมดเลยนะคะ อันเดี๋ยวปาเรียงลำดับจากใหญ่ไปเล็ก เนี่ย สังเกตว่าต้นที่มันดูแกรนๆนะคะ สามต้นเนี้ย รากจะค่อนข้างโอเค โอเค คือหมายถึงว่ารากมันใหญ่ รากจะค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่พวกที่โตโอเค แล้วกำลังจะแตกหน่อหรือว่าให้ดอกแล้วอ่ะ รากมันจะเล็ก เพราะฉะนั้น ในกรณีนี้คำตอบก็คือเป็นคำตอบที่ปาวิเคราะห์เองนะ ผิดถูกอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ คือว่า บางต้นเนี่ยรากเขาใหญ่เพราะว่าเขาสะสมอาหารที่รากในกรณีของไม้เมล็ดนะคะ แต่ว่าบางต้นเนี่ยรากเขาอาจจะเล็กอย่างเงี้ยเขาก็ใช้รากดูดอาหารนั่นแหละ แต่ว่าเขาไปปล่อยที่หัวอย่างเงี้ยหัวเขาก็เลยใหญ่นะคะ แต่รากแก้วไม้เมล็ดมันก็มีนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากัน ประมาณนี้นะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เดี๋ยวแถมท้ายด้วยเอ่อเดี๋ยวให้ดูระบบรากไม้ชำหน่อนิดนึงว่าเป็นแบบไหนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้ชำหน่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบรากของไม้ชำหน่อกันค่ะ ถอดให้ดูสดๆนะคะ เดี๋ยวปาจะไปล้างมาให้ดูนะคะ ค่ะ ต้นนี้นะคะในมือปาจะเป็นเลนต้าไม้ชำหน่อนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าตรงตูดของเขาอะค่ะ มันจะเป็นแบบตูดตัดๆคล้ายๆกับคลิปยิมโนที่ปาเคยลงไป แล้วก็รากของเขาจะเป็น รากฝอยหมดเลย นะคะ ในกรณีนี้จะแบบว่าไม่มีรากแบบ รากแก้วไม่ค่อยมีแต่ว่าต้นใหญ่ปาไม่มีนะไม้ชำหน่อปาไม่แน่ใจว่าตอนโตเนี่ยเขาจะมีรากใหญ่หรือเปล่านะคะ เปรียบเทียบกันนะคะสองอัน ต้นบนเป็นไม้เมล็ดค่ะ ต้นล่างเป็นไม้ชำหน่อนะคะ ลักษณะโคนต้นก็จะต่างกัน ไม้เมล็ดเนี่ยมันก็จะเหมือนมีเป็นโค้งๆกลวยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม้ชำหน่อก็จะเป็นประมาณแบบว่าด้วนๆแล้วก็เป็นหนามไปเลยประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ no drama นะคะ เพราะว่าปาอยากแค่เอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆถึงความแตกต่าง แล้วก็ในคลิปทั้งหมดมันเป็นความคิดของปาคนเดียวนะคะ คือว่าปาสังเกตจากการที่ปาเป็นกระถาง แล้วก็สังเกตจากการที่ปาเคยปลูกมา เพราะฉะนั้นถูกผิดอันเนี้ยคือ จากประสบการณ์แล้วกันเนอะ คือไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ใครถนัดแบบไหน ใครชอบแบบไหนก็ไปตามที่เราชอบเลย ส่วนในกรณีที่คนหลายคนถามว่าไม้เมล็ดกับ ไม้ชำหน่อเนี่ยสำหรับแมมเลนต้ามันแตกต่างกันไหมในในแง่ของการเลี้ยงดูนะสำหรับปาปาคิดว่าไม่ต่างกันเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไม้เมล็ดนะคะ ไม้กราฟ ไม้กราฟเมล็ด ไม้กราฟหน่อ ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลย ลักษณะการโตมันเป็นอะไรที่โตแบบเท่าๆกันหมดนะคะ โตแบบคล้ายคลึงกันหมด ให้ดอกได้เหมือนกันหมด สามารถติดเมล็ดได้เหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าอัตราการในในขณะที่เท่ากันอย่างเงี้ยมันโตเท่ากัน แต่ว่ากว่ามันจะโตมาขนาดเท่ากันอย่างเงี้ยไม้เมล็ดอาจจะใช้เวลานานกว่า เพราะเราต้องเพาะจากเล็กๆประมาณนั้นค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม PB CACTUS Channel นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมมเลนต้านะคะ ไม่ต้อง inbox เข้ามานะคะ ไม่ต้องสอบถามเข้ามา เพราะว่าปาไม่ได้ขายนะคะ คืออันนี้เป็น อยากเก็บไว้ทำเมล็ดมากกว่านะคะ อยากเก็บไว้แบบดูพัฒนาการ แล้วก็ถ้ามีขายเนี่ยก็จะแจ้งทางเพจนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม PB CACTUS Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ